สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกเพจสถาบันสอนสร้าง ธุรกิจอสังหา สอนสร้างแผนกการตลาดขั้นสูงสำหรับธุรกิจอสังหา พบกันเช่นเคยนะครับในกลยุทธ์ที่ 8 แล้ววันนี้กับผมโค้ชวัช ศุภสินวันนี้เรามากันในหัวข้อของ ยิงแอดขายบ้านบน Facebook ห้ามทำแบบนี้ ห้ามทำแบบไหนครับ เรามาดูกันนะฮะใครหลงทำไปแล้วก็ไม่เป็นไรเนาะวันนี้เรามา ทราบกันว่าทำแบบไหนที่จะทำให้เรา ยิงแอดแล้วขายบ้านได้แน่นอนและที่สำคัญก็คือประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยนั่นเองนะครับโอเคงั้นเรามาเริ่มกันเลยเนาะนะฮะเริ่มกันเลยนี้ก็ ฝากไว้ก่อนเลยในส่วนของตัวเพจ สถาบัน นะครับสถาบันอันนี้ก็คือในเรื่องเน้นเรื่องการตลาดอย่างเดียวเลย การตลาดอย่างเดียวเหมาะสำหรับใครบ้างหนึ่งเจ้าของโครงการนะที่สร้างบ้านอย่างเดียวแต่ไม่รู้วิธีการขาย และก็ในส่วนของนายหน้าทั่วไปนะฮะที่สมัยนี้นะครับไม่เขียนป้ายกันแล้วนะก็เขียนป้ายออนไลน์กันดีกว่านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กันด้วยนะครับกดคอมเมนต์กดอย่างไรวะ เขียนคอมเมนต์แล้วกันเนาะโอเคก็ เริ่มต้นแบบไหนให้ดูตัวอย่างนะครับให้ดูตัวอย่างในส่วนของผมเลือกเพจสักเพจหนึ่งเนาะที่ เปิดไว้ก่อนอย่างนี้ก็ได้โอเคเดี๋ยว อันนี้แล้วกัน เพจล่าสุดนะครับเนี่ยสมมุติเราจะขายบ้านเนาะขายบ้านหลักๆเลยครับเราต้องมีอะไรครับเปิดเพจมาใช่ไหมครับเปิดเพจมาแล้วก็ แน่นอนเลยต้องมีในส่วนของตัวรูปภาพ 3D หรือว่า Perspective นั่นเองหลังจากนั้น ทำอะไรฮะหลังจากนั้นเราก็ต้องทำการโพสต์ใช่ไหมครับนี่โพสต์แบบนี้นะครับว่าลักษณะแบบนี้เป็นแบบไหนอย่างไรแล้วก็ขายราคาเท่าไหร่เนาะอันนี้ทำไมไม่สามารถโปรโมทได้เดี๋ยวผมไปอีกเพจหนึ่งสงสัยเพจนี้โดนแบนละเดี๋ยวขอไปเพจใหม่ละกันนะโอ้วันนี้ เพจไหนที่เปิดใหม่นะ เพจแป๊บหนึ่งนะครับอันนี้แล้วกันด้านบนโอเค นี้เราจะปิดละ นะครับก็มีเพจลักษณะแบบนี้นะฮะหลังจากนั้นก็โพสต์แล้วก็ขายเนาะทีนี้จะเห็นว่ามันมีอะไรครับมีปุ่มที่ค่อนข้างเด่นเลยเห็นไหมฮะโปรโมทโพสต์เราเลื่อนลงมานะ Facebook เขาวาง กลยุทธ์ไว้หมดแล้วซ้ายมือตรงนี้ก็มีเห็นไหมฮะโปรโมทเลื่อนลงมาเนี่ยเราจะเจออะไรที่เป็นเด่นๆแล้วก็โปรโมทนะครับอันนี้แหละครับคือห้าม ปุ่มห้ามกด วันนี้รู้ไว้ก่อนนะครับว่าห้ามกดตรงนี้และกดที่ถูกต้องกดตรงไหน กดตรงไหนเดี๋ยวอย่างไรเรามาดูกันใน กลยุทธ์ถัดไปวันนี้กลยุทธ์ตอนนี้ก็คือห้ามกดเด็ดขาดถ้ากดเข้าไปเป็นแบบไหนฮะกดเข้าไปนะลองทดลองนะกดปึ้งอย่างนี้ฮะ กดเข้าไปแล้วเจออะไรเจอเยอะเลยนะฮะเจอตัวอย่างโห บางท่านไม่เข้าใจเรื่องของการโฆษณาเนาะเห็นอุ้ยมันโฆษณาได้เรากดตรงนี้เสร็จแล้วก็โปรโมทไปเลยนะฮะใส่เงินไปมันเข้าถึงคนเยอะแยะไปหมดเลยซึ่งตรงนี้แหละครับเราปรับอะไรไม่ได้เลยเห็นไหมฮะ จริงๆแล้วเราต้องปักหมุดด้วยนะบางท่านจะเห็นว่าเอ้ยโฆษณาบ้านที่อุบลนะล่าสุดเห็นนี่คือบ้านที่อุบลมาโผล่อยู่นะฮะอยู่ชลบุรีเลยทีเดียวโอ้โหนั่นแหละครับคือเหตุผลว่าอาจจะกดปุ่มต้องห้ามก็ได้นั่นเองเนาะโอเคนะฮะยังไงก็ เรามา รู้กันแล้ววันนี้ว่าปุ่มต้องห้ามคือปุ่มนี้นะเห็นไหมมันไม่มีอะไรเลยเรามีหน้าที่แค่กด2ปุ่มเสร็จแล้วก็รอเวลาเสียตังค์ <laughs> รอเวลาเสียตังค์นั่นเองนะครับ ก็แล้วปุ่มไหนที่เราต้องกด นะครับปุ่มไหนที่เราต้องกดก็ ฝากไว้ก่อนฝากเพจก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเฉลยนั่นเองนะครับโอเค อย่างไรก็วันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับในส่วนของเพจสถาบันและก็กับกลยุทธ์ที่8ยิงแอดขายบ้านบน Facebook ห้ามทำแบบนี้เด็ดขาดเลย